ย่ำ
เออ
เปิดโชว์ดิ
มึงจะเอาหัวหรือเอาตัวบอกมาแค่ นี้
All right, let's move out.
เอาตรงไหนก็ได้ให้พี่ยิงได้สองตัว ได้ป่ะ ได้อยู่แล้วสองตัว
โอ้รัดกู
ช่วยซีไฟระวังข้างล่าง
โอ้
เอา
ย
ช่วยไงช่วย ข้างหน้าข้างหน้ามีข้างหน้ามีอย่าเพิ่งวาง ซ้าย
มันไปข้างนอกแล้ว
ไม่อยู่ในเนี้ย
ว้าว
มันไม่ไปหรอกเฝ้าบอม
ไอ้ตัวหนึ่งมันไปข้างนอกตัวที่ยิงเก๋ แต่ตัวนี้มันแอบ
เดี๋ยววางเอเดี๋ยวผมว่า กลางสองตัว
ข้ามก่อนพี่เนี่ย ฆ่ามันพี่เนี่ย
ไปเดี๋ยวโดนลุมหาวางเอา work เดี๋ยว แค่ฝั่งขวาที่มันจะปีนมาได้แค่นั้นพอ มาเจ๊
หน้าแดงเลย
เอ้ย <laughs> มาเป็นงิ้วเลยไอ้เหี้ย
หน้าแดงมาเลย
มาเป็นงิ้วเลยแน่เลย
เหรอ ไม่ใช่เขาของเรื่อง
ขวาขวา อยากล่าก็ล่า เช็คซ้ายเช็คขวาดีๆนะจ๊ะ ไม่มีหรอก เอ
Headshot.
อไม่ใช่ไอ้งิ้วดีกว่านั่นไอ้งิ้วเอาไม่ใช่ศพ
วางเลย
เดี๋ยว
Bomb has been planted.
เอายังยืนนิ่งยืนนิ่งยืนกูกุ้งแห้ง
เฮ้ยอย่าอยู่ตรงกลางดิ เออ มองเห็นป่ะมันมีรูอะ รูตรงกล่องเห็นไหมเจ๊เออคอยดูไว้นะคอยดูเฉยๆนะ
มาแล้ว
อืม อ๋อ
Triple kill.
<laughs> หน้าแดงก็ตกใจเลยเหี้ย แม่งมาเป็นงิ้วเลยจริง
Okay, let's go.
อ๋อตาอ้ำกูเปิดไม่ได้เลยวะเฮ้ย
มึงรัดกูเฉยหรอกไม่งั้นกูได้ละตัวหนึ่ง เป็นเพราะมึงกับวิ่งผ่านพีไฟมัน
ไม่มี เจ๊ข้างบนมีเจ๊ มันไม่อยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างบน ไอพี่อ้ำอย่าเพิ่งวางนะเว้ยเช็คดีๆนะ ไอ้งิ้วไอ้เหี้ยงิ้วไอ้เหี้ยงิ้วล่วง ตรงกลางมีตัวหนึ่งเจ๊เข้ามาแล้ว
ไม่เห็นเลย
มันอยู่ฝั่งขวาที่ว่ามันจะกระโดดข้ามไปฝั่งบีได้อะ
All right,
ไอตรงกล่องที่ผมชอบดักยิงบ่อยๆอะ มันดักอยู่บนกล่องแล้วแหละ เอ้ยเอ๊ะเอ๊ะ ดักข้างล่างอะ เฮ้ยเจ๊เข้าจริงอะอ้าวชิบหาย
แผลคิด โคตรซ่ากับพวก
ไม่แพ้ไม่แพ้จะตายแล้ว อยากยิงอะไปไป
อีไฟเห็นปะนั่นน่ะ
อ้าวเจ๊ก็ยิงดิเจ๊อยากไป
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
วางเดี๋ยวปะ กูวางเลย
หน้า
ไม่ทันแล้วพี่ชาย
ข้อเสียของทีมเราเป็นอีกหนึ่งอย่าง จริงๆ
Bomb has been planted.
สังเกตหลายรอบแล้วเออ
นี่คือความหวังของทีมนะครับ
ดีด้วย
ล่างมาแล้วเห็นนะ
อืม
ตอนนี้ทุกฟุกมันจะหนีมันก็ไม่มา
อะไรอะทีมผมพอได้ไหมครับ เฮ้ยตอบเขาหน่อยดิทีมเขาพอได้ไหมอะ
ไก่เหรอ
เอา เอา ทีมมันปล่อยตรงกลางหลวมมากอะทีมเนี้ย ปล่อยทุกที่อะ นี่ว่าเขาไปอยู่รวมกัน พี่อ้ำ
โอ้โหพวกมึงเรียกกูทำไม
โอ้โห <laughs> พี่อ้ำ
เป็นพวกมึงอะเรียกกูเลยโดนยิง
<laughs> ก็เรียกให้ผมช่วย
สองรอบละ สองรอบละ
พี่ไปยิงตัวเดียวกับผม
มึงบอกกูอ่ะเฮีย
เอาก็บอกก็ยิงชุด
มึงให้กูยิงตัวไหนวะนะ
ก็พี่ยิงชุดเดียวไม่ล้ม
กูยิงโดนกล่องเลยกูยังไม่เห็นตัวกูยิงแฮกไปเฉย
เออ ไม่ใช่ตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ได้สร้าง เป็นอีกตัวหนึ่ง เออดูดิมันเดินมาแบบ <laughs> ว่าอยู่ซ้ายเว้ย
ชุดอาจจะกลมกลืนก็ได้ บนหัวน่ะ
ใช่เปล่า
เสียงมันตก
Bomb has been planted.
โอ้ย อุ้ย มุมนี้มองไม่เห็นอะไรเลยนะ มุมนี้โคตรวัดใจเลย
บ้าเอ้ย
มุมมันวัดใจเกิน
Bomb defused. Mission fail.
พี่อ้ำ ผมบอกว่า เปิดสอง
All right, let's move out.
ตัวไม่ใช่เหรอวะ
ไม่กูเห็นมันยังพอไหวอยู่เลยไม่ยิงเฉย
ไปงั้นตายเนี้ยไม่ไหวแล้ว
เป็นไงพี่หนึ่งผมยังไปได้อีกเลยพี่หนึ่ง แต่ โอ้โหโดนลุมไปเถอะ
เจเข้าเอได้
โอ้ยพี่หนึ่งหลุด
Helmet protection.
เข้าได้เข้าได้เข้าเอได้ผมดูข้างนอกให้ เจ๊เช็คไอ้ตรงที่มันโดดอะ ผมบอกก็ผมบอกให้เช็ค โอ้โหตาย มันเป็นมุมเดียวที่เข้าห้องได้ไง
Okay, let's go.
รู้แล้วกูต้องวิ่งยังไง
เป็นไงมาใหม่ ใช้เลยก็เดิม
เฮ้ยเอสองคนเว้ย เอเหลือคนเดียว เจ๊เดินเร็วๆหน่อยเจ๊ ไม่มีคนละตาอ้ำวางได้บีอะ
Bomb has been planted.
ฝั่งไหนอะซ้ายขวา ว่าออกกลางมาแล้วชัวร์ ยาวไม่เจอนะเช็คดี
โอ้โห ยิงซะเกือบตายหนึ่ง เกือบตายปะ
Okay, let's go.
ๆใครเจ๊หรือมัน
ปาระเบิดไปแล้ว ตรงไหน
กูโดนอีกแล้ว
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เอ้ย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 
อุ้ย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  กระดอ
พี่อ้ำมันมาอย่าถอยดิ
โดนว่ะ
โดนศพเปล่า
โดนศพ
หายไปเยอะนะเราอะ หายไปเยอะนะเราอะ
มันไม่ทัน ใกล้ๆพี่ถึงเรายิงให้หมด ถ้าจะโดนระเบิดเราอ่ะ
เจ๊ต้องดักยิงเราเลือดเหลือห้า เสียงพี่อ้ำ แต่ได้ยินสักใกล้เชียว
อยู่ไหนอ่ะ
นั่นแหละ พี่อ้ำมันเข้ามาเออ เล็งหน้าต่างไว้เชื่อผมเปล่า
พี่ เล่นบาร์ได้ปะ
ไม่รู้ว่ะมันห้องมันอ่ะ
เจ็บหมด
Bomb has been planted.
โอ้โห มันโดนระเบิดซากแล้วไอ้เหี้ย เสียงสั่นเลยกู
Bomb defused.
ผมก็นึกว่ามันเหลือแค่ตัวเดียวไอ้ห่า เดี๋ยวสองแล้ว
Mission fail. Okay, let's go.
เบาๆเฮียเนี่ย4-3นี่ยังไม่เบาอีกเหรอวะ ยาวมึงเสร็จกู ขอแค่ยาวปาด ไปขนาดนี้ยาวก็ไม่ออกมา เจ๊เจ๊ใจเย็น ถ้าเจ๊ไม่เก็บสาม เอาอีกสามเอาอีกสองเจ๊ผมขออีกสอง
Helmet protection.
สองตัวเลยเฮ้ยวางเอเว้ยเพื่อน จัดไป จัดไป จัดไปจัดไป
Bomb has been planted.
อู้โดนยิงหัวไอ้สัตว์ โดนยิงหัว
เดี๋ยวไม่โอ้ยเข้าไปอย่างพระเอก
Red team win.
สันไหนแม่งยิงไม่โดน เอาเตะเลย